อร่อยนะเปรี้ยวดีนะ ชาเขียวอย่างนี้กันเลยสมูทตี้กันเลยนะครับผม ศิษย์เก่านาคประสิทธิ์นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับผมนป
58ครับ
58ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ย สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนและกาสวัสดีแม่เอาบองโปนกรุบกรุบขึ้นเนี่ยครับผม วันนี้ครูวินัยพาไปดูนี่เลยมาที่นี่เลยครับผม อะไรเนี่ยตลาดไร่ขิงมิ่งมงคล นะฮะมาตามหาน้ำปั่นสมูทตี้นะฮะกับคุณครูท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอร่อยมากที่สุดและก็มีน้ำปั่นเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดูกันที่ตลาดแห่งนี้ ขายวันไหนบ้างขายอะไรบ้างมีอะไรปั่นบ้างมากกว่า40รายการไปดูกันครับผมไป โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกับคุณครูบรีสกับคุณครูหมวยนะฮะที่นี่นะฮะ
ค่ะ
มาทำอะไรฮะ
ฮะอ๋อมากินน้ำมะพร้าวค่ะ
อ๋อกินน้ำมะพร้าวปั่นโอ้
ค่ะน้ำมะพร้าวปั่นค่ะ
โอเคโอเคนี่เจ้าของร้านใช่ไหมฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยฮะ <laughs> โอเคครับผมเจ้าของร้านอยู่ไหนครับ
อ๋อเจ้าของร้าน
รู้ไหม อยู่ข้างในโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาคือใครสวัสดีครับครูหมวยครับผมสวัสดีครูเบิร์ตครับผมวันนี้มาพบกับครูหมวยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปุษลาปานบ้านเกตและก็ครูเบิร์ตมะพร้าวปั่นแน
ใช่ค่ะ
ครับผม่
โอเค
มะพร้าวปั่น
ครับผม วันนี้ตามมา ร้านที่เขาบอกว่าโด่งดังที่สุดในย่านนี้ใช่ไหมครับครูหมวย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ยอดเลย
<laughs> โอเค
แน่นอนค่ะ
มีอะไรบ้างครับผม
ส่วนมากถ้าเมนูทางร้านนะครับอันแรกเลยจะเป็นมะพร้าวเป็นหลัก
เมนู
มะพร้าวอ๋อมะพร้าวเป็นหลักโอเคครับผมมะพร้าวปั่น
ใช่ครับ
โอเคมะพร้าวปั่นโอเคปั่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ ครับผมท่านผู้ชมครับนี่ทั้งสองเป็นศิษย์เก่านาคประสิทธิ์นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับผมนป
58ครับ
58ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ยรู้จักกันมานานหรือยังฮะหรือว่าเพิ่งมารู้จักเมื่อกี้
ก็ 17 ปีแล้วครับ
17 ปีท่านผู้ชม
17 ปี
เอาละคอนเทนต์วันนี้ที่ผมตามมาเนื่องจากว่าเรื่องของความรักของทั้งคู่นะฮะ17 ปีนะครับแล้วก็มาช่วยกันสร้างตรงนี้นะฮะ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครูหมวยนี่จบ บัญชี
ใช่ค่ะบัญชีค่ะเหมือนกัน
บัญชีนะครับครูเบิร์ต
บัญชีด้วยกันครับ บัญชีเป็นไงครับ
ด้วยกันเลย ผมก็สอนฮะสอนมา
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเควันนี้ได้มาประสบความสำเร็จเรื่องของการทำร้าน
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เป็นมายังไงฮะร้านนี้
ก็เริ่มคือตอนนั้นมะพร้าวถูก เรามีสวนมะพร้าวเอง
ครับ
คุณพ่อเขาก็เลยแบบว่าอยากให้เราลองมาปั่นขาย เรื่องคือมาจากพ่อ
คุณพ่อให้ปั่นขายโอเคครับผม
ใช่ ใช่ครับ แล้วคนชิมคนแรกก็พ่อ
ก็พ่อเลยนะฮะจากพ่อเลย
ใช่ พ่อเลยคนแรก คนแรกคือพ่อเลยครับเป็นคนชิม
ครับผม โอเคแล้วก็เป็นยังไงฮะทำไมถึง ติด top ของร้านมะพร้าวปั่นสมูทตี้เลยฮะ
ก็เรามะพร้าวของเราเนี่ยจะเป็นมะพร้าวบ้านแถว
อ๋อมะพร้าวบ้านแพ้ว
ใช่ ใช่มะพร้าวน้ำหอมแท้เราจะใช้มะพร้าวน้ำหอมแท้
แท้ ครับผม
แล้วเราจะปอกใหม่ทุกวัน
อ๋อใหม่ทุกวันเลย
ใช่ ใหม่ทุกวันครับ
โอเคครับผม แน่นอนครับมีเมนูอะไรบ้างได้ข่าวว่ามีมากกว่า40เมนูคุณหมวย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมากคุณหมวย
แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย
แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย
ปั่นได้หมด
ได้ครับ
โอเคปั่นได้หมด
ใช่ค่ะ
ได้หมดครับ
สงสัยอยู่คำหนึ่งไอ้คำว่าสมูทตี้เนี่ยสมูทตี้มันคืออะไรฮะ
ก็ มันคือการที่เราปั่นแบบว่า เนื้อจะละเอียดเนียนไปเลย
ใช
ใช่
่
เนื้อละเอียดเนียนไปเลย
เนียนไปเลย
ใช่
เหมือนเนียนนี่คือความโถแล้วไม่ร่วงได้ข่าวงั้น
ไม่ร่วงครับ
โอเคโอเคได้
ใช่
ความถุงไม่ร่วงแน่นอน
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชมฮะจะร่วงหรือไม่ร่วง เพราะเมนูหนึ่งที่ผมจะให้เขาทำวันนี้ เมนูที่เกี่ยวข้องกับความรักครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับมีเมนูอะไรบ้าง
ได้ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับ
หวานน้อยนะคะ
วันนี้ผมก็พาคุณครูมายืนยันนะครับว่าเมนูมากกว่า 40 เมนูที่ร้านนี้
เอาหนูเอาชาเขียว
นะฮะ
มะพร้าวปั่นหวานน้อย
ว่าคุณครูเขาชิมแล้วเป็นยังไง
ได้
สวัสดีคุณหมวยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอเคเป็นไงฮะวันนี้สั่งอะไรไป
ก็สั่งชาเขียวมะพร้าวน้ำหอมปั่นค่ะ
โอเคครูบิ๊กครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะ
ค่ะ
เจ้าของผู้สนับสนุนช่องฮะ
<laughs>
สั่งอะไรไป
กาแฟมะพร้าวน้ำหอมปั่นค่ะ
กาแฟมะพร้าวน้ำหอมปั่น
ก็ปกติจะกินแค่น้ำมะพร้าวปั่นกับน้ำข้าวโพดปั่นแต่วันนี้ลองเป็นชาเขียว
ครับผม โอเคชาเขียว
ว่าจะรสชาติเป็นยังไง
โอเคชาเขียว
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวผมก็ต้องมีเมนูพิเศษสำหรับวันนี้กับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเชิญครับผม เรียบร้อยผมให้คนละ3แก้วนะฮะ
สามแก้ว
ให้ 3แก้วเลย
ค่ะโอเค
อ่าโอ
3
ค่ะ
เคค่ะโอเค
แก้วครับผม เฮ้ยได้แล้วนะครับผมอันนี้คืออะไรฮะ
ชาเขียว
ชาเขียว อย่างนี้กันเลยสมูทตี้กันเลยนะครับผม โอ้ย อ่ะลองดูคุณหมวย
หวานปกตินะครับ
ขออนุญาตถอดแมสนะ
ได้ครับผม เอาละ เนี่ยชาเขียวเนียนๆเลยนะฮะ เป็นไงฮะ สุดยอด
รสชาติแปลกใหม่ค่ะ
ดูเนื้อค่อนข้างที่จะ เฮ้ยมีมะพร้าวด้วยนะเนี่ย
มีค่ะ
ครับผม อร่อยอร่อยกันเลยครับท่านผู้ชม ของคุณบีทได้ยังเอ่ย
ยังเลยค่ะ
ยังเลยนะโอเค
รออีกแป๊บหนึ่งค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่จานเบิร์ดกำลังทำให้อยู่ คุณหมวยดูดไม่หยุดเลยนะฮะตอนนี้
กาแฟมะพร้าวหวานน้อยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
กาแฟมะพร้าวหวานน้อย
ใช่ค่ะ
นี่กาแฟก็ปั่นได้เลยฮะอาจารย์เบิร์ต
ปั่นได้ครับ
เหรอครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะปั่นสมูทตี้ให้ดู
เหรอฮะแน่นอนครับวันนี้ผมอยากมาดูสมูทตี้เท่านั้นแหละฮะ นะฮะ เขาบอกว่าความโถแล้วมัน
มันไม่หล่นใช่ไหมครับ
ไม่หล่นเลยไหม
เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ยโอเคนะฮะ กับหลากหลายเมนูนี่ฮะ ฟาบนี่ <laughs> ได้ใจถึงใจนะฮะคุณหมวย
อร่อยค่ะ
อร่อยจริงนะ confirm โอเคเดี๋ยวคิดไว้อีกหนึ่งเมนู <laughs> ได้แล้วเนาะโอเค
นมเปรี้ยวปั่น
โอ้น้องเปรี้ยวพัน
ค่ะใส่
โอเคโอเค
ปีโป้
โอเคน้องบิ๊กเดี๋ยวจะให้ อะไรนะ
อะไรนะ
M100
M150 ใส่ ปีโป้ค่ะใช่เอาให้ตาค้างเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ใส่แล้ว โอ้ยขาโหดครับ โอเคโอเค ขาโหดนะฮะ มีM100ด้วยนะฮะท่านผู้ชม มาแววโอเค นี่นะครับผมนี่อะไรนะฮะเมนู
เดี๋ยวเราจะลอง อะไรนะกาแฟมะพร้าวน้ำหอมปั่นค่ะ
โอเค
ถอดแมสนะคะ
ขออนุญาตถอดแมสครับผม เป็นไงฮะ
อืม โอเคค่ะ
โอเคเนาะเยี่ยมโอ้ยสุดยอดครับผมร้านนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ
อร่อยค่ะ
ร้านนี้เลยครับผมป๊าบ โอเคครับท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้พาคุณครูมาสองท่านนะฮะได้คนละหนึ่งเมนูแล้ว ทีเนี้ย ของครูวินัยพาไปดูมาทั้งทีนะฮะ
ครับผม
เห็นความรักของทั้งสองคนตั้ง17 ปีด้วยกัน <laughs> มีเมนูไหนไหมครับที่เกี่ยวข้องกับความรักครับผม
ครับ นี่ครับผม
มีแล้วฮะ
เดี๋ยวผมจัดให้แล้วผมจะบอกว่ามันคืออะไร
โอเค
ได้เลยครับ
ได้เลยครับผม
นี่
ท่านผู้ชมดูฮะอาจารย์เบิร์ตครูเบิร์ตปั่นมะพร้าวสดเรายังไม่บอกนะว่ามันชื่ออะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันครูหมวยพอรู้ไหมฮะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลย
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลยอ๋อนัดกันมาสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับผมโอเคทั้งสองคนนี้ก็เรารักกันมานานนะฮะท่านผู้ชมนะตั้งแต่นู่นเลย
ใช่ค่ะ
สมัยเรียนนะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าคือเมนูอะไรกันครับผม อาจารย์เบิร์ตไม่ยอมบอกนะฮะใส่อะไรไปบ้างไม่รู้ครับผมตอนนี้ <laughs>
เป็นเทคนิคในการปั่น
เป็นเทคนิคนะครับท่านผู้ชมมีหยุดมีกดมีปั่นโอ้โหสุดยอดมาก ไม่น่าเชื่อนะฮะเรียนบัญชีจะได้เทคนิคการปั่นมะพร้าวแบบนี้นะฮะ
นี่ครับที่มาของคำว่าสมูทตี้
อ๋อสมูทตี้ฮึบเฮ้ยท่านผู้ชมอีกทีอาจารย์เบิร์ต
ได้ครับ
ปุ๊บนี่
ถ้าอีกทีหนึ่งก็
เยี่ยนี่ครับ
<laughs> สุดยอดมากครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะผมให้ดูอีกทีแล้วกันฮะนี่เลยนี่เลยครับผมโอ้โห
นี่ครับ
โอเค
มันคือเมนูมะพร้าวปั่นนมสดถามว่ามันคือความลับยังไงใช่ไหมครับ
ความรักยังไงฮะ
มันเป็นเมนูเริ่มแรกครับของร้านเรา
อ๋อเดี๋ยวหมูขยับไปนู้นนะครับผม
นี่ครับเราเริ่มมาจากเมนูนี้เลย
ให้เห็น โอเคครับผม
ใช่ครับมันเหมือนเมนูต้นแบบที่จะพัฒนาเป็นตัวอื่นต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ ท่านผู้ชมครับผมนี่มะพร้าวเน้นๆเลยสมูทตี้ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยขออนุญาตนะฮะ อร่อยครับ นี่คือต้นตำรับ
ต้นตำรับครับทุกเมนูที่มาจากกาแฟมะพร้าวชาเขียวมะพร้าวโกโก้มะพร้าว
ครับผม
ก็มาจากมะพร้าวนมสดก่อน
โอ
มันเป็นเมนูเริ่มแรกของร้านเราเลย
โอเค อ่ะก็ถือว่าเป็น เรื่องของความรัก
signature เอาง่ายๆคือ signature เลยใช่ของร้านเรา
signature โอเค แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
สุดยอดมากครับท่านผู้ชม เอาละเดี๋ยวผมจะลองเมนูที่ แปลกที่สุดในร้าน นะท่านผู้ชมมาดูว่าคืออะไรเดี๋ยวอาจารย์เบิร์ดจัดให้กับคุณหมวยขอบคุณมากนะครับวันนี้
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคครับผม คุณหมวยครับ ได้ข่าวว่าสั่งเพิ่มอีก
คะ ใช่ค่ะ
อะไรฮะ
นมเปรี้ยวใส่ปีโป้ค่ะ
เดี๋ยวมันเละ
โอ้ยนมเปรี้ยวใส่ปีโป้ท่านผู้ชมนมเปรี้ยวปีโป้ก็มีเด้อนะครับผม
เหมือนคล้ายๆสลิมไหม
ดูครับผมนู่นแหละนู่นนะโอ้ย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดู
หอมจริงอร่อยจริงบางคนไม่คิดว่ามันจะอร่อยมันอร่อยเพราะกล่องใหญ่กล่องเล็กอะมันเป็นนมเปรี้ยวแต่มันเป็นโยเกิร์ต
อร่อยอร่อย นั่นแหละ
แล้วมันจะหอมเห็นปะ
โอ้โหโอ้โห คุณบิ๊กสั่งอะไรเพิ่มฮะ
M150
โอ้โห
M150 ปีโป้ปั่น
โอเค M100 กับปีโป้ดูฮะอาจารย์เบิร์ต
นี่แล้วรอ
โอ้ยปั่นปีโป้มีสูตรปั่นนะฮะท่านผู้ชม
ทางเอ็มคืนนี้แหละใช่ค่ะ
นั่นแหละฮะ
ตาค้างแน่นอนค่ะ
ตาค้างฮะคืนนี้ทำงานต่อ
ไม่เป็นไรค่ะยังไงต้องตามงานเด็กต่อค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวน้อง โอเค
อันนี้คือ
นี่มะนาว
M150 ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปทำมะนาวให้ครูวินัย
ปีโป้ปั่นค่ะ
สุดยอดครับผม
มีมะนาวไปไหม
เอาละนะฮะเดี๋ยว จะเอาไปฝากคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ของคุณน้องนะฝากไว้วันนี้ติดภารกิจนะฮะไม่ได้มาเดี๋ยวจะสั่งไปให้เอาอะไรดีครับ
มะพร้าวปั่นค่ะเนื่องจากว่าคุณน้องทานเจค่ะใช่ค่ะ
อ๋อทานเจอยู่นะครับโอเคนะเจก็ทานได้นะช่วงนี้
มะพร้าวปั่นไม่ใส่นมนะคะ
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วมาแล้ว
ค่ะ
นี่
นี่มาแล้วค่ะใช่ค่ะ
ฝากคุณน้องครับผม โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมฮะ ครูวินัยต้องการเมนูแปลกๆครูเบิร์ตจัดให้แล้ว
ได้เลยครับ
ครูเบิร์ตจัดให้นะฮะ
อาจจะมองเหมือนแค่มะนาวนะครับ
ครับผม
แต่ตอนจบมันอาจจะไม่ใช่มะนาว
ท่านผู้ชมฮะดูครับ
ยังไม่หมดแค่นี้ครับ
ยังไม่หมดแล้วฮะ มีน้ำผึ้งอีกโอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มะนาวนี่ก็กินได้เลยนะครับ
เอาละฮะ
ครับผมมะนาวปีโป้น้ำผึ้งครับ
โอ้โห นี่คือแปลกสุดแล้ว
ใช่ครับผม
สุดยอดมากครับผม
อร่อย
สุดยอดมาก
มะนาวปีโป้น้ำผึ้งครับ
มะนาวปีโป้น้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมครับผมสุดยอดมากนะฮะสุดยอดยังไง
ครับผม สำหรับครูวินัยพามาดู
โอเค <laughs> พาไปดูโอเคอ่ะมาดู
ลองทานดูครับ ถึงเป็นเมนูแปลกแต่อร่อยนะ
ลืมไปแล้ว โอ้ย
มันจะสดชื่น
สดชื่นสดชื่นใช่ใช่
ใช่ตัวนี้จะกินแล้วสดชื่น
พูดพร้อมกันเลยคำว่าสดชื่นเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม
ใช่ครับเมนูนี้จะเป็นเมนูสดชื่น
โอเค คือสดชื่นชุ่มคอ
ใช่ครับ
มีเนื้อของปีโป้
ใช่ตัวปีโป้คือจะเปลี่ยนแปลงรสชาติ
สุดยอด
มันจะเพิ่มความหอมของอย่างเราใส่สีเราจะใส่แดงกับเขียว
ครับ อ่าฮะ
เพราะแดงมันจะเป็นสตรอเบอรี่เขียวจะเป็นผลไม้รวมแล้วมารวมกับมะนาวมันจะเข้ากัน
โอเคครับผม
แล้วเราตัดเปรี้ยวด้วยน้ำผึ้งนิดหน่อย
โอเคครับ
ครับผม
อร่อยจริงครับท่านผู้ชมมาสั่งได้ที่ร้านนี้เลยร้านชื่อว่า
ชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมปั่นครับ
อาจารย์เบิร์ตบอกว่ามะนาวกินได้เลย
กินได้ครับเพราะเราราดน้ำผึ้งให้ที่มะนาวเลย
เดี๋ยวผมจะลอง
มันจะชุ่มคอเลยนะครับ
มะนาวท่านผู้ชม
ชุ่มคอไหมครับ
ชุ่มคอครับ หวานอีกต่างหาก ขอบคุณมากครับผมโอเคนี่คือเมนูแปลกและก็เมนูที่อร่อยนะฮะ
ครับผม
ไม่แปลกธรรมดายังอร่อยด้วย
ครับแปลกแต่ต้องอร่อย
ขอบคุณจารย์ โอเค <laughs> จากสวนแท้ๆครับ
ครับผม
มาเจอกันได้ที่นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้เรามาที่นี่เลยนะฮะตลาด
ไร่ขิงมิ่งมงคลครับ
โอเคครับผมกับร้าน
ชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดครับ
สดๆกับหลากหลายเมนูด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ
ที่มอบ
ขอบคุณมาก
เมนูอร่อยๆให้นะครับผม
ใช่ครับ
มีช่องทางในการติดต่ออะไรยังไงไหมฮะ
นี่ครับก็ไปดูในเพจมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดชาวสวน
ก็คือ โอเคครับผมครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด3สาขา
3 สาขาท่านผู้ชม
สาขาแรกก็คืออยู่ที่วัดไร่ขิงตลาดไร่ขิงมิ่งมงคลกับ
ครับผม ที่นี่เลย
ใช่แล้วก็หน้าโรงเรียนวัดไร่ขิง
อ๋อโอเคครับผม
สาขาที่2อยู่ตรงปากทางเข้าวัดสว่างอารมณ์ครับแถว
โอเคครับผม
สาขาที่3อยู่ตรงเดอะมอลล์ท่าพระครับ
โอ้ยอยู่ในเมืองเลยนะฮะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยนะติดต่อแล้วก็ติดตามได้นะฮะ
ครับผมฝากทั้ง3 ร้านไว้ด้วย
ได้ข่าวว่า รับออกงานนอกสถานที่ด้วยได้ข่าว
รับครับ แล้วถ้าใครอยากจะกินฟรีวันที่
โอเค กินฟรี
งานกฐินวัดคลองตันปีนี้
งานบุญงานบุญค่ะ
งานบุญงานบุญ
ใช่เราไปเลี้ยง
โอเค
ครับผม
ติดตามได้ที่เพจซึ่งแอดมินเพจอยู่นี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ
แอดมินเพจก็คือคุณหมวยนี่เอง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
วันนี้ ครับผมขอบคุณมากนะครับกับเมนูที่สุดยอดมากๆครับท่านผู้ชม
ครับ ใช่
เดี๋ยวเอาไปฝากคุณครูทั้งเรียนเลยนะฮะแล้วก็สมาชิกที่ทำงานด้วยนะครับผม
ได้ ค่ะ
ตลาดแห่งนี้
ขอบคุณครูวินัยด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ที่พามาดูวันนี้
ครับผมแน่นอนฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับรายการ
ครูวินัยพาไปดู
นี่วันนี้มาที่
ตลาดไร่ขิงมิ่งมงคลครับ
ครับผม
พูดไม่ทันพูดไม่ทัน
ไม่ให้หมวยพูดบ้างเลยเดี๋ยวให้หมวยพูดหน่อย
พูดไม่ทันเบอร์ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคกับ
พูดแทนได้เลย
เรื่องราวของความรักของทั้งคู่แล้วก็สุดยอดของเมนูที่เริ่มต้นจากความรัก
ครับมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสด
ของทั้งคู่นะโอเค ขอบคุณมากครับผมวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครัับ
คร บ